เรื่องเม็ด จนมันเฒ่า แต่ว่ามันงามอยู่แม่นบ่
งามอยู่
เห็นบ่ มันต้องมี คันเฮาบ่เข้าเลิกๆ เฮามาสิเห็น
ขาลายแม่นบ่นี่
ขาลาย อาศัยอันนั้นต่างหาก มุนใจมันมุนไว้หั่น มันต้องย่างนำจั่งซี้ ป่าเห็ดมันกว้างหลาย มันก็ย่างไง มันย่างหาเห็ด มันไปได้อยู่หม่องนี้กลุ่มหนึ่ง เบิ่งมันขึ้น ขึ้นแล้วมันแห้ง เห็ดมันก็เลยตายนะ เนี่ย เห็นบ่นี่ เนี่ย มันแห้ง มันตายพุ้น เห็นบ่ ซุมดอกน้อยๆ อันนี้เด้ เออ พอแต่ นั่นเห็นบ่น่ะ มันขึ้นมาแล้วมันตาย มันเหี่ยว เนี่ย เพราะว่าฝนบ่ตกค่ำ พุ้น ยายขึ้นเทิงนั่น เห็นบ่ มันเหี่ยว นั่น นี่มันจะเห็ดรวมญาติขึ้น อันนี้ก็บ่ย่างแล้วค่ะ บ่เปลี่ยนเลยผ้าบัดนี้ มันบ่คือตินาง มันอยากขึ้นอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันแห้ง เนี่ย โอ้ย ตก เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่นั่น มันอยากขึ้น มันแห้ง เก็บออกก่อนจักหน่อย พอเป็นพิธี ขณะนี้เราเดินทางไปเก็บเห็ดไม่ได้ เราก็จะกลับบ้าน ดูซิว่าไกลไม่ไกล <laughs> ไม่ได้เพราะมันแห้ง ฝนไม่ตก มีแต่แดดออก เห็ดที่ออกมาก็เลยแห้งตาย ทีนี้ก็ดูวิวข้างทางค่ะ เสียงแห้งค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเต็มอิ่ม <coughs> แดดดีดีค่ะมื้อนี้ เอาวิวข้างทางให้หมู่พวกเบิ่ง เฮาเคยไปขึ้นทางนี้เด้ บัดบูออกมาบัดนี้ โอ้ย ยากว่าซั่น คันมันทึบอีหลีมันก็บ่ขึ้นเห็ด คันทางนี้โอเคอยู่นี่ แต่มันหังบ่มีหม่องจอด หม่องจอดรถ มาเป็นทางด่วนทางนี่เขา ทางแยกจังซี่ก็เป็นเพวอดเขาแม่นบ่
แม่น
นั่น มันกั้นรั้วไว้แล้ว
พี่วาด
พี่วาด
นี่ก็พี่วาด ทางนี้ก็พี่วาด
พี่วาดนี่บ่ได้แล้ว จอดบ่ได้แล้วพี่วาด